ให้ไปดูเรื่องราวของสายมู
ค่ะ
สายทำบุญกันหน่อยเขาคิชฌกูฏเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะคะมีสายเสี่ยงโชคมีผู้แสวงบุญเนี่ยขึ้นไปกันมากมายเลยทีเดียวแต่มันก็มีเรื่องที่อยากจะเตือนภัยกันอยู่เหมือนกันเรื่องราวเป็นอย่างไรบรรยากาศดีแค่ไหนไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมที่จะเตือนก่อนเลย
ครับ
เตือนเรื่องของการขับขี่ขึ้นเขาเนี่ยแหละคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ
อา เออ
คนขับเนี่ยคึกคะนองอยากโชว์ความหวาดเสียวพอขับขี่ขึ้นไปเท่านั้นแหละ
ครับ เป็นไงครับ
พารถของผู้แสวงบุญเนี่ยคว่ำ
เออ
คุณคะ
ครับ
ประสบอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต1ศพบาดเจ็บอีก9รายเลยนะคะ
ครับ
นักข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจที่คิวขึ้นรถลงเขาที่บริเวณหน้าวัดพลวงก็พบว่าบริเวณลานจอดคิวรถเนี่ยเนืองแน่นไปด้วยคณะผู้แสวงบุญรวมถึงนักท่องเที่ยวแล้วแน่นอนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีผู้บาดเจ็บมากมายนะคะแต่ขณะที่ก็ยังมีคนที่อยากจะไปแสวงบุญอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวเองคุณผู้ชมคะก็คึกคักร้านค้าเครื่องบูชาเครื่องสังฆทานต่างๆรวมถึงร้านขายของฝากก็คึกคักมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันไปไม่ขาดสาย
ครับ
ทีมข่าวเราไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับหัวหน้าคิวรถวัดพลวงนะคะ
ค่ะ
นั่นคือคุณพีระเรืองพักนั่นเองถามถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรวมถึงมาตรการในการป้องกันด้วย
อืม ใช่
เขาบอกงี้ค่ะว่ารถรับส่งผู้โดยสารในคิววัดพลวงทุกคันเนี่ยนะจะต้องอยู่ในข้อกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยทุกคัน
ครับ
จะต้องตรวจสภาพรถทุกๆ7วัน
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะระบบช่วงล่าง
อา
อา
ระบบเบรก
ครับ
ค่ะ
คุณภาพยางรถ
อืม
ค่ะ
รวมไปถึงต้องเปลี่ยนคนขับทุกๆ8ชั่วโมงด้วย
อ๋อเพราะว่าลักษณะทางขึ้นมันเป็นทางขึ้นเขาแล้วมันชันทุกอย่างมันจะต้องพร้อมทั้งคนขับแล้วก็สภาพรถเนาะ
ครับ
ถูกต้องเลยอย่างคนขับเนี่ยก็คือให้เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เป่ลี่ยนทุก8ชั่วโมง
อืม ใช ค่ะ
นะแล้วทางวัดเนี่ยบอกอย่างนี้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทางวัดเขาก็ยินดีที่จะเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ครับ
ส่วนอุบัติเหตุก็แน่นอนนะคะเป็นเรื่องของความประมาทหัวหน้าคิวรถวัดพลวงเขาว่ายังไงฟังเสียงสัมภาษณ์เลยค่ะ
อืม
เรื่องรถแล้วก็ตรวจสภาพนะครับ ตรวจสภาพรถทุกอาทิตย์นะครับ รถทุกอาทิตย์ครับ คือตรวจเบรกตรวจ ช่วงล่างตรวจยางตรวจแล้วเราจะตรวจทุกอาทิตย์ความเลินเล่อของคนขับรถหรือว่าความประมาทคึกคะนอง ครับ จะผิดพลาด
หัวหน้าคิวรถก็ยอมรับในมุมนั้น
ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวเองบอกต่อให้เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดกันมาก็ยังไม่ส่งผลต่อจิตใจ
อืม
ยังคงเชื่อมั่นและอยากไปแสวงบุญเ
อืม
ครับ
ค่ะ
พราะว่าส่วนตัวของนักท่องเที่ยวหลายๆคนเองก็มาทุกๆปีนะคะซึ่งทางนักท่องเที่ยวก็บอกอย่างนี้ละกันว่ายังไงก็ตามก็ขอให้ได้ไป
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าทางคิวรถหรือคนขับก็มีทักษะมีความเชี่ยวชาญอยู่เช่นเดียวกันฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
มีความเชื่อมั่นค่ะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอะค่ะก็ยังมาแสวงบุญทุกปี ค่ะ ยังเชื่อใจอยู่ค่ะ ก็คิดว่ายังมี รถพยาบาลอะไรยังแบบมีคอย support อยู่
ไม่หวั่นไม่หวั่นแม้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะส่วนทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณอรรถพลเจริญชันษาเนี่ยพูดถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่ามาจากความคึกคะนองของคนขับรถ
อืม ครับ
อืม
อาจจะอยากโชว์ทักษะ
อืม
อา
โชว์ skill
ครับ
เหรอ
โชว์ความหวาดเสียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นการประมาทนะคะ
อุ๊ย ค่ะ
ก็เลยสั่งการให้ประสานตำรวจดำเนินคดีอาญากับคนขับรถในทุกข้อหาที่เกี่ยวข้อง
อืม
รวมถึงตัดสิทธิ์การเดินรถให้ไม่ให้บริการอีกต่อไป
ค่ะ
รวมไปถึงเร่งปรับการกำกับดูแลกลุ่มผู้ดำเนินกิจการรถเนี่ยให้เข้มงวดทุกขั้นตอนมากขึ้นด้วย
ครับ
ค่ะ
และเร่งติดตามเงินช่วยเหลือทุกด้านรวมถึงเรียกค่าเสียหายกับคนขับรถเพื่อที่จะเยียวยาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอันนี้ก็เป็น
เออ
อืม
มาตรการของทางคุณตำรวจที่เขาจะเร่งรัดให้ผู้ประกอบการรับผิดชอบดูแลนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็เชื่อว่าช่วงนี้น่าจะมีคนไปเยอะ
อา
ค่ะ
นะคะก็คงจะต้องฝากเรื่องความปลอดภัย
จริง
ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ